สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของผมนะครับว่าไปยังไงมายังไงถึงได้มาขับรถบรรทุกอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดิมทีผมเองขึ้นมาทำงานในประเทศญี่ปุ่นในฐานะครูสอนมวยไทยเช่นกับพี่น้องนักมวยหลายท่านนะครับที่พอเกษียณอายุการชกมวย ก็ไปหาสอนมวยอยู่ต่างประเทศ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่มาสอนมวยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับพอสอนมวยอยู่ได้ประมาณสัก3ปีนะครับผมเองก็ได้แต่งงานกับสาวญี่ปุ่นนะครับตอนนั้นผมเองยังปั่นจักรยานหรือว่านั่งรถเมล์ไปทำงานอยู่เลยนะครับ พอแต่งงานได้ประมาณสัก2ปีภรรยาก็ตั้งครรภ์นะครับก็เลยปรึกษากันว่าให้ผมไปทำใบขับขี่รถยนต์ในประเทศญี่ปุ่นจะได้ช่วยกันขับรถไปไหนมาไหนได้บ้างเวลาน้องคลอดออกมานะครับจะปั่นแต่จักรยานหรือว่านั่งรถเมล์ก็คงไม่ไหวนะครับเพราะว่าพวกเราเองอาศัยอยู่ที่ต่างจังหวัดของญี่ปุ่นคือจังหวัดโอกินาวะนะครับการเดินทางด้วยจักรยานหรือว่ารถเมล์ที่นี่ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับและที่นี่ก็ไม่ได้มีรถไฟคอยให้บริการอย่างเช่นจังหวัดอื่นๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีก็แค่รถไฟฟ้าที่วิ่งระยะสั้นๆจากสนามบินนะฮะเข้าไปในตัวเมืองเท่านั้นเองนะครับทำให้ผู้คนในจังหวัดนี้ส่วนมากจะมีรถใช้ส่วนตัวกันนะครับเนื่องจากการโทรคมนาคมในจังหวัดโอกินาวานี้นะครับไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับจึงทำให้มีบริษัทรถเช่าตั้งอยู่ในจังหวัดโอกินาวานี้มากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการขับรถยนต์ในประเทศญี่ปุ่นของผมนะครับโดยวิธีการสอบของผมนะครับผมได้ไปสอบใบขับขี่ที่สถานสอบใบขับขี่ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐหรือที่เราเรียกกันว่ากรมการขนส่งนั่นเองนะครับและก็สอบใบขับขี่รถยนต์เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเราย้อนไปที่ตอนที่ผมขึ้นมาเป็นครูสอนมวยในประเทศญี่ปุ่นนะครับพอน้องคลอดออกมาผมก็ขอลาออกจากค่ายมวยไปทำงานแถวๆบ้านพักนะครับจะได้มีเวลากลับเข้าบ้านได้เร็วขึ้นเพราะทำงานเช้า8โมงเลิก5โมงเย็นนะครับ ซึ่งต่างจากค่ายมวยที่เข้างานบ่าย3เลิก4ถึง5ทุ่มเลยนะครับ พอทำงานบริษัทได้ประมาณสัก3ปีก็ต้องลาออกนะครับเพราะเป็นช่วงโควิด -19 พอดีเลยนะครับซึ่งทางบริษัทที่ผมทำอยู่เป็นบริษัทรถเช่านะครับได้รับผลกระทบเต็มๆเลยนะครับพนักงานเกินครึ่งของบริษัทโดนเชิญให้ลาออกนะครับช่วงนั้นคิดหนักมากเลยนะครับเพราะว่าทำงานคนเดียวและงานก็หายากภรรยาเพิ่งคลอดน้องมาใหม่ๆได้ไม่กี่เดือนก็ยังทำงานไม่ได้ถึงแม้จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางการของญี่ปุ่นบ้างแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรสักเท่าไหร่นะครับเลยปรึกษากับภรรยาว่าลองหางานขับรถอะไรได้ไหมที่ไม่เกี่ยวข้องกับโควิด ก็พอดีไปค้นเจอบริษัทหนึ่งที่ต้องการคนขับรถไม่จำกัดประเภทนะครับซึ่งเป็นงานทำเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงทางหลวงนะครับ2เดือนแรกผมเข้าไปทำงานนะครับก็เป็นแผนกยืนโบกรถอย่างเดียวนะครับเพราะว่าขับรถไม่ได้เพราะว่ารถในที่นี้ ทุกคันเป็นรถใช้เกียร์ธรรมดาหมดเลยนะครับแต่ใบขับขี่ของผมนะครับเป็นเกียร์ออโต้ซึ่งไม่สามารถขับรถเกียร์ธรรมดาได้ และก็ใบขับขี่ของผมก็ยังไม่ครบกำหนด 2 ปี จึงไม่สามารถไปสอบใบขับขี่รถบรรทุกได้ พอทำงานได้สักระยะและใบขับขี่ครบกำหนด 2 ปีแล้ว ผมจึงได้ไปปรึกษากับเจ้าของบริษัทเรื่องสอบใบขับขี่รถบรรทุก ทางบริษัทก็ยินดีให้ไปสอบ โดยค่าใช้จ่ายในการสอบใบขับขี่รถบรรทุกรุ่นกลางเป็นเงินจำนวน 190,000 เยนนะครับ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 57,000 บาทประมาณนั้นนะครับ โดยบริษัทจะจ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะครับ ที่ราคาแพงเพราะว่าผมไปสอบที่โรงเรียนสอนขับรถในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากสถานที่สอบใบขับขี่ของหน่วยงานของรัฐนะครับ ซึ่งจะมีราคาถูก แต่ว่าสอบใบขับขี่รถบรรทุกนี่ยากมากๆเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปสอบ ผมได้ไปสอบถามและปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ว่าการสอบใบขับขี่รถบรรทุกที่ไหนง่ายกว่านะครับ โดยได้คำแนะนำมาว่าให้ไปสอบที่โรงเรียนสอนขับรถจะได้ใบขับขี่เร็วกว่านะครับ โดยชั่วโมงการสอบทั้งหมดมีอยู่ 19 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ใช้เวลาการสอบประมาณ 2 เดือนก็สอบเสร็จนะครับ และไปรับใบขับขี่ที่กรมการขนส่ง โดยทางโรงเรียนจะเป็นผู้จัดเตรียมเอกสารให้เราไปยื่นขอรับใบขับขี่ที่สถานสอบใบขับขี่ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ หรือว่ากรมการขนส่งนั่นเองนะครับ เลยทำให้ผมได้พอมีความรู้ในการสอบใบขับขี่รถในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าผมได้ไปสอบใบขับขี่รถในประเทศญี่ปุ่นถึง 2 ที่นะครับ ที่ 1 คือสถานสอบใบขับขี่ ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ และที่ 2 คือโรงเรียนสอนขับรถในประเทศญี่ปุ่นนะครับ และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ผมมาทำคลิปลง YouTube สอนสอบใบขับขี่รถบรรทุก และเทคนิคต่างๆ ในการสอบขับรถบรรทุกในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เผื่อว่าจะพอเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ต้องการสอบใบขับขี่รถบรรทุกในประเทศญี่ปุ่นในอนาคตนะครับ นี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาของผมนะครับ ว่าไปยังไงมายังไงถึงได้มาขับรถบรรทุกอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่คอยกดติดตามช่องของผม และคอยให้กำลังใจผมตลอดมานะครับ แม้ว่าช่องของผมตอนนี้อาจจะยังเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ผมก็หวังว่าถ้าได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องช่องก็อาจจะใหญ่โตขึ้นไปในอนาคตก็ได้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอให้พี่น้องประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ